สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ ก็ช่องผมจะทำแนวรีวิวของนะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์เนาะพาเที่ยวบ้างนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ชอบช่องแนวนี้ครับเพื่อนๆนะโอเคครับ ก็วันนี้นะเพื่อนๆว่างจากงานละครอยู่แล้วครับมารีวิวหูฟังเล็กๆน้อยๆนะวันนี้เป็นหูฟัง JBL นะ TWS4 ครับเป็นหูฟังไร้สายตัวนึงครับที่ผมจะมาแนะนำนะ ไอตัวนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใน Shopee นะหรือ Lazada ก็ได้นะแล้วจะเพื่อนๆจะใช้นะครับว่าจะซื้อของอะไรนะก็ตัวนี้ราคาลงมาเยอะมากแล้วครับแต่ก่อนนี้สามร้อย สามร้อยฝ่านะที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะ ก็งานดีเลยทีเดียวหูฟังอันนี้ครับเขาเน้นไปทางอ่า การออกกำลังกายการ การวิ่งการออกกำลังกายนะแล้วก็ใส่ไปด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าหูฟังอันนี้ครับออกแบบมาให้กันน้ำกันเหงื่อนะอะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็กันน้ำไม่พังแน่นอน
มันยอดมาก
ฝนตกปล่อยๆพึมๆพำๆอย่างเงี้ยนะป้องกันได้นะเพื่อนโอเคเราจะไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่าวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ อ่ารวมๆเนาะการเชื่อมต่อการชาร์จแบตนู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะครับก็กล่องสวยงามมากครับค่อนข้างแบบดูแบบมีราคามากๆนะดูสีสันสวยงาม แล้วก็เขียน TWS4 นะครับแล้วก็เป็นวิธีการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับเป็น คู่มือเบื้องต้นเนาะหลังกล่อง โอเคเราลองเปิดกัน ผมเลือกสีขาวมานะครับผมรู้สึกว่ามันดูแล้วมันสวยดีอ่ะมันขึ้นนะนะสีดำมันดูมืดไป พอเปิดเข้ามานะครับจะเจอกับสายชาร์จนะครับ อ่า Android นะหนึ่งเส้นนะครับเป็นสายสั้นๆ แล้วก็จะเจอกับกล่อง นี่ครับพระเอกของเราครับ กล่องหูฟัง ยู บี แอล นะเพื่อนๆสีขาวเลยทีเดียวสวยสดงดงาม โอเคเราจะวางไว้ก่อน อ่าก็จะเป็น กล่องใส่ของมันนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับของ TWS4 นะครับตัวนี้ เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะบอกวิธีการใช้นะครับ โอเคประมาณนี้เราออกไปก่อน อ่ามาที่พระเอกของเราเลยดีฝ่า นี่ครับสีขาวสวยสดงดงามก็จะแยกเป็นอย่างดีนะซ้ายขวานะ จะเห็นว่ามี L กับ I นะบอกการใส่นะ ก็ต่อไปครับผมจะมาสอนวิธีการชาร์จนะครับ เจ้าหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สมมติว่าถ้า กล่องชาร์จเต็มนะครับ สามารถชาร์จหูฟังได้สี่ครั้งนะเพื่อนๆสี่ครั้งเลยทีเดียว แล้วหูฟังนะครับชาร์จเต็มนะ ใช้งานได้ไปยาวๆครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะเพื่อนก็แล้วแต่เพื่อนๆใช้งานนะ ใช้งานอะไรอ่าบางคนดูหนังฟังเพลงเบสหนักๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแต่คนใช้งานนะอ่าในการใช้แต่ครั้งก็อัตราการลดก็ไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่เราใช้งานนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันอ่าการชาร์จนะครับ ผมแนะนำให้ใช้หัวจ่ายนะ หนึ่ง เอ นะอ่าไม่ต้องใช้กระแสไฟแรงนะเพื่อนเป็นหูฟังเล็กๆน้อยๆเองอ่ะอืม สองจุดหนึ่ง เอ ก็ ไปทางอ่าชาร์จโทรศัพท์ดีกว่าแท็บเล็ตอะไรพวกนี้เนาะอืมโอเค เดี๋ยวไปดูกัน การชาร์จกล่องนะครับ นี่ครับเขาจะมีรู รูชาร์จของ Android นะครับ อยู่ด้านข้างนะเพื่อนนะเราก็แค่เอาสายนะครับ ที่เขาให้มาหรือว่าจะเป็นสายโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ เสียบไปเลย เสียบไปปุ๊บอ่าจะมีไฟสีแดงขึ้นเลยไหมครับ แล้วข้างๆข้างล่างนี้ก็จะมี มีไฟเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไฟสี่สี่จุดไหมครับ ถ้าไฟสี่จุดนี้นะครับ ยังกระพริบอยู่นะเพื่อนๆแสดงว่าแบตกล่องยังไม่เต็มครับ อืมเราก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะ ให้ ไฟสี่จุดเนี่ยค้างครับ ค้างเมื่อไหร่นะแบตเต็มเมื่อนั้นครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ อืม ถ้ายังกระพริบอยู่ก็คือ อ่า แบตบอกสถานะการชาร์จนะครับ ของกล่องนะเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเห็นจุดสี่จุดไหมครับ จุดสี่จุดคือบอกสถานะของแบตนะครับ แบตเตอรี่ของกล่องนะครับ กล่องนี้นะไม่ได้บอกแบตเตอรี่ของหูฟังนะครับ อ่า บอกว่าแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จนะครับ เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์เนาะหนึ่งจุดก็เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสองจุดก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสี่จุดก็คืออ่าแบตเต็มร้อยเนาะ ก็สามารถใช้ได้อีกนานเลยล่ะเพื่อนๆ อ่า แล้วเวลาเราชาร์จนะครับ เราใส่หูไปเลยครับ หูก็จะเป็นสีแดงนะเพื่อน เพื่อนๆเห็นไหม จะเป็น ไฟสีแดงนะครับ อ่า สถานะในการชาร์จหูฟังนะครับ ถ้าไฟเป็นสีอ่าฟ้า เมื่อไหร่นะครับ ก็คือแบตเต็มเนาะ ถ้าเป็นสีแดงอยู่เขาบอกสถานะการชาร์จเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ การชาร์จจบไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งโอเคครับ นี่คือเบื้องต้นนะเพื่อน ใครสงสัยอะไรมีปัญหาอะไรนี่คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับ โอเคเนาะ หรือใครที่สนใจหูฟังไร้สายตัวอื่นนะครับ เข้าไปดูได้ที่ช่องผมนะครับ ช่องผมมีรีวิวหูฟังหลายตัวนะเพื่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ด้านบนขวานะครับ หรือใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ก็ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะครับ หูฟัง JBL TWS สี่ นะครับเพื่อนๆ กับ iPhone ห้า นะเพื่อนๆนะ ก็ สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ ทั้ง iPhone และ iOS นะเพื่อนๆนะ โอเค แค่มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะเพื่อนๆนะ วิธีการก็ง่ายๆครับ โอเค เราเอากล่องมาใช่ไหม หยิบหูฟังออกมาเลย พอหยิบหูฟังออกมาครับ หูฟังจะทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆดู มีแสงจับคู่นะครับ อ่า เราก็แค่ไปเปิดบลูทูธครับ วางวางหูฟังไว้ก่อนนะ อ่า เราก็สแกนเลยครับ สแกนหา TWS สี่ นะ นี่พอเราเอาหูฟังมาปุ๊บ กดเปิดบลูทูธ มันจะแสดงการจับคู่เองครับ นี่ขึ้นเลยเห็นไหมครับ TWS สี่ ครับ โคตรง่ายครับ เราก็แค่กดเข้าไปครับ หูฟังก็จะทำการเชื่อมต่อเองเลยเมื่อด้วย เห็นไหมขึ้นเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย เห็นไหมข้างบนข้างบนตรงอ่าบอกเปอร์เซ็นต์ก็หูฟังขึ้นแล้วครับ แล้วก็บอกอ่าค่าของแบตนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ ว่าหูฟังของเราแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมองได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขีดเล็กๆนะเพื่อนๆต้องเห็นนะ อ่ามันค่อนข้างจะซูมเข้าไป อ่าแค่นี้เองใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า แค่นี้เองครับเพื่อน อ่าลอง YouTube ดิ อืมผมลอง เบสหนักๆจะมีเสียงไหม ประมาณนี้ครับเพื่อนนะ อืมประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างเชื่อมต่อง่ายนะครับ ประมาณนี้เลยทำแบบผมเลยนะทำตามผมได้เลยครับ ใช้ได้แน่นอน ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ในการใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเอาตรงเนี้ยครับไปเกี่ยวไว้กับ อ่า ด้านบนของหูนะครับ มันจะกันแบบกันหลุดเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับ ด้านบนหูนะครับ มันจะหลุดนะ มันจะหลังไว้ มันจะหลังกับหูเราไว้นะเพื่อนๆแล้วก็ดัน ดันเข้าไปในหูเราให้สุดนะเพื่อนๆในการใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปทิ้งรูปไว้ใต้คลิปนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ท้ายคลิปนะว่าการใส่ใส่ยังไงนะเพื่อนๆเนาะ โอเค คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe นะครับ เป็นเป็นประโยชน์กับใครเนาะ โอเคครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ไปด้วยเนาะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากกันกดติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกัน ก็ทำเกี่ยวกับ รีวิวของเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ที่ท่องเที่ยวนะครับ เลี้ยงสัตว์บ้างนะ อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ โอเคครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ